อะไรอะครับ Goldie ใครครับ อ่ะ The train was going quite fast นะครับ อ่ะ เห็นคำว่า fast สองตัวนี้ไหมนะครับคำไหนเป็น adjective ครับ
ข้างล่าง
ข้างบนนะครับคำนี้เป็น adjective นะครับ ข้างล่างเป็น อ่า โอเค เห็นไหม verb โอเคไหมครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ มีคำนามข้างหลัง เห็นไหม ตรงนี้ไม่มีคำนามข้างหลังนะครับ แต่มี verb ธรรมดาทั่วๆไปอยู่ ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็น adverb นะครับ คำนี้เป็น มีใครไม่เข้าใจบ้าง ฮะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอบคุณครับ ขอบคุณ คำนี้เป็น คำนี้เป็นอะไร คำนี้เป็น คำเนี้ย
เงียบ
adverb นะครับ รู้ได้ไง เพราะมันขยายไอเนี่ย โอเคป่ะ แล้วรู้ไหมว่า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 มันแปลว่าอะไร
เงียบ
quiet ครับ ไม่ใช่ quiet นะครับ นะครับ น้องกบตดช่างมันนะครับอ่ะนะครับ น้องอย่าสับสนกับคำนี้นะครับ คำนี้แปลว่าเงียบ เห็นไหมเอ็ดอย่าเอ็ดนะ โอเคป่ะ กับคำนี้ quiet แปลว่า quiet แปลว่า quiet แปลว่า พี่บูสแปลว่าอะไรครับ
ค่อนข้าง
เออค่อนข้าง เห็นไหมโอเคไหมค่อนข้างนะครับ อันนี้ค่อนข้าง อันนี้
เงียบ
เงียบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับน้องว่าเสียงแตกนะครับโอเคป่ะโอเคป่ะ
นั่งอยู่แถวนี้
วาดชาร์ต ทั้งแม่งเลย
ไม่ได้อะพี่ ไปนอน เออไปนอน
ออกนะครับ
ต้องการอะไรจะสังคม
สังคมไม่ต้องการนะ
ต่อนะครับ ต่อมานะครับ ถึงไหนละ ถึงข้อดีใช่ไหมครับฮัลโหลน้องยังอยู่กับพี่ป่ะครับ
ยังอยู่ค่ะ
ดีครับอ่ะถ้าน้องเจอคำพวกนี้ orally daily อะไรพวกเนี้ยนะครับปึ๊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 บนะครับ มันเป็นได้ ทั้ง adjective และ adverb นะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับ เช่น a daily newspaper นะครับ is published Daily นะครับ อ่ะ daily ไหนเป็น adjective daily ไหนเป็น adverb ครับ daily นี้หรือนี้ อันไหนเป็น adjective ข้างหน้า รู้ได้ไงครับ เพราะมันมีคำนามอยู่ข้างหลัง โอเคปะเนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ เป็น adverb เพราะอะไรครับ เพราะขยาย publish ขยาย is published นะครับ หนังสือพิมพ์รายวัน ถูกจัดพิมพ์ในแต่ละวัน โอเคปะประมาณนี้นะ โอเคไหมครับ ต่อมานะครับ ข้อ E ข้อ E เขาบอกว่า adverb บางตัว บางตัวนะครับ อาจมี หรือไม่มี ly ก็ได้ ตัวที่ ฮะ ไม่มี ly จะไม่เป็นทางการ ยังไงครับ ลายมือ โอเค ใช้ได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าลายมือสวยนะครับแต่บอกว่าใช้ได้อ่านออกนะครับ พี่ไม่ได้ชมตัวเองนะเนี่ย
ครับ
เออ นะครับ น้องอย่าเข้าใจที่ผิดนะครับ ขอร้องนะครับ อ่ะ ดูนี่นะ ตัวอย่างนี้
อ๋อนี่กระดาษ รู้นะ รู้นะ
อ่ะ ประโยคนี้ เห็นไหมครับ ใช้ได้ทั้งสองตัวนะ มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ช้าเหมือนกันแหละนะครับ อืม นั่นแหละ
พี่ใช่ไหม
แปลว่าช้าเหมือนกันนะครับ คือเราจะใช้อันไหนก็ได้ใช่ไหมอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ข้างหน้า หรือใช้ตัวหลังก็ได้นะครับ เห็นไหมเห็นปะซึ่งถ้าตัวที่ไม่มี ly เนี่ย มันจะไม่ค่อย มันจะไม่เป็นทางการนะครับ คือพี่ขอแนะนำนะ ถ้าใครที่เรียน แอล เอ็น จี หนึ่งศูนย์สาม เลยนะครับ พี่ขอให้น้องๆใช้ให้เป็นทางการที่สุดนะครับโอเคปะให้เป็นทางการที่สุดนะครับ เอออันนี้ก็ใช้ได้แหละ แต่มันก็จะไม่ค่อยเป็นทางการนะครับ เราสามารถใช้พูดกันเองก็ได้กับเพื่อนนะ เออ นะครับ เห็นไหม ต่อนะครับ ข้อ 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 F ข้อที่น้องๆไม่ค่อยอยากได้นะครับ ขอบคุณครับที่ยังเก็ตทันนะครับ พี่ชอบหยอดอะไรเงียบๆนะครับ
โอ้ น้องว่าเสร็จแปดอีกแล้ว
น้องว่าสิบแปดนะครับ
เอาไปเก็บสิ อัญเชิญตัวเองไปเก็บดีกว่าน้องว่า กูอัญเชิญ
บอกว่าคำบางคู่เป็น adverb ทั้งสองคำนะครับ แต่ มีความหมาย เป็นไง ต่างกันนะครับอืมเช่น เช่นนะครับ นี่เลย อืมอืมเขียนผิดเขียนผิด กับ เป็นต้นนะครับ อ่ะ เรามาดูคำนี้กันนะครับ ตรงนี้ ตามชีตนะครับ I went to bed late นะครับ กับ <coughs> I haven't seen Donna lately นะครับ <coughs> เห็นสองตัวนี้ไหม late กับ lately เนี่ย ข้างบนแปลว่าอะไรครับ สายหรือดึก ดึกดึกไม่ใช่นะครับ อ่ะ lately แปลว่า
Lately ช้ามาก
สายอ่ะ
สายมาก
เราเห็นตรงนี้ไหม
สี่
เร็ว
ความหมายต่างกัน แสดงว่าต้องไม่เหมือนกัน lately ในวงเล็บข้างหลังนะครับ ที่วงเล็บว่า recently ไว้ให้ข้างหลังนะครับ แปลว่าเมื่อ เออเมื่อเร็วๆนี้แหละ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เห็นไหมมันแตกต่างกันลิบลับด้วยคำแปล นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะเน้นๆไว้นิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งมองว่า เอ้ย มันแค่แตกต่างกันตรงนี้เอง แต่ว่ามันคงจะมีความหมายเหมือนกันนะครับ ก็ดูให้ดีๆแล้วกันว่ามันไม่เหมือนกันเสมอไปนะครับ <coughs> ออกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ ข้อ G นะครับ ข้อ G เขาบอกว่า good คำนี้เป็น adjective คำนี้เป็น adverb นะครับ รู้ไหมว่ามีว่ามันมีความหมายเหมือนกัน รู้เปล่ารู้เปล่า รู้ไหมว่าว่ามีความหมายเหมือนกันนะครับ
รู้ครับ
อ่ะ น้องเคยเห็นคำนี้ไหม
Better.
อ่ะแล้วคำเนี้ยเคยเห็นปะ
Less.
ป้ายชื่ออยู่ไหนครับ จับเต้นหน้าห้องนี้ไหมเนี่ย
ดี
อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตอนนี้กำลังอัดวิดีโออยู่นะครับ เอาท้ายชั่วโมงแล้วกันครับ
พี่ก็อัดวิดีโอตลอด
แล้วคนดูจะรู้รู้สึกเหมือนพี่ไหมเนี่ย
ท้ายห้องนะครับ ท้ายห้อง เอ้ย ท้ายคาบนะครับ พี่ลืมพี่ลืม
ท้ายห้องอะไรอะ
คือพี่ค่อนข้างสับสนกับเรื่องคำพูดนิดนึงนะครับ ขอโทษ อ่ะ เขาบอกว่า มีความหมายเหมือนกันแต่คนละหน้าที่นะครับ มันใช้ยังไงอ่ะ นี่เลย น้องอย่าออกเสียงชัดเกินนะครับ พี่ขอร้อง ออกเสียงธรรมดาก็พอนะครับ กับ he plays well เห็นไหม good ขยาย อ่ะ น้อง พี่ขอโทษ พี่ลืม er กัน มันขยาย player นะครับ คำนี้ขยาย player นะครับ โอเคปะ เข้าใจนะ แต่ทีนี้มันจะมีโน้ตนิดนึงนะครับ ในกล่องนะครับ เขาบอกว่า กรณีที่ well นะครับ เป็นการพูดถึงอาการของความมีสุขภาพดี <coughs> well เป็นอาการของความมีสุขภาพดีนะครับ จะเป็น at at
Adjective
at adjective นะครับ คืออันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าดีนะครับ นี่ก็แปลว่าดีนะครับ แต่อันนี้คืออาการของความมีสุขภาพดี อ่ะ งงใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน คำนี้ก็เหมือนกันนะครับ ill แปลว่า ป่วย อันนี้มีสุขภาพดี อันนี้ก็ป่วย เห็นไหมครับ ตรงข้ามกันนะ อ่ะ เรามาดูกันทำไมนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนน้องถามน้องว่า How's your father พ่อเป็นไงบ้าง
พ่อ
น้อง น้อง เซนเซอร์นะครับ พ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ แน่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 อย่านอกเรื่องนี้ครับ พ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า สมมติว่าเพื่อนน้องถามว่า พ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่ว่าพี่พูดชัดนะครับ พ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ น้องตอบว่า I am afraid นะครับ ที่เห็น apostrophe ไหมครับ มีใครไม่รู้บ้างว่ามันย่อมาจาก is มีใครไม่รู้บ้างยอมรับมาซะดีๆนะครับ
อี
พีท
อ่าตลอดนะครับ คือ apostrophe นะครับ ในชีตจะเป็น apostrophe มาให้นะ เราดู เห็นไหมครับ มี verb to be แล้วตามด้วยอะไร adjective จริงไหม เออ มันเป็น adjective นะครับ หรือน้องจะบอกว่า He is not very well ตึ๊บๆๆนะครับ at the moment อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็น adjective นะครับ ตรงนี้ มี verb to be ตรงนี้เป็น adjective เหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้ล่ะ adverb นะ โอเคป่ะ โอเคไหมครับ ฉันไม่ ฉันไม่แน่ใจว่าเขาป่วยหรือเปล่า หรือเขาไม่ค่อยดีอะตอนเนี้ย เขาอาการไม่ค่อยดีอะครับ โอเคป่ะ มันแตกต่างกับข้างบนนะครับ ข้างบนคือ well กับ good ที่แปลว่าดี กับอันนี้คืออาการของความมีสุขภาพดีกับป่วย โอเคป่ะ นะครับ อ่ะ ทีนี้เรายังไม่จบ adverb นะครับ เอาได้ยังครับ มาดูข้างบนดีกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ มันจะมีอย่างหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็คือ <coughs> adverb of of อะไรครับ ตามชีตเลย frequency แฮะแฮะแฮะหัวขอเรานะครับ yeah <coughs> frequency แปลว่า ความถี่นะครับ ความถี่บ่อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ที่เราจะเจอกันกันบ่อยๆ ก็คืออะไร พวกเนี้ย always sometimes นะครับ นั่นแหละนะครับ พวกเนี้ยทั้งหลายแหล่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันคือการบอกความถี่บ่อยว่ามากหรือน้อย บ่อยขนาดไหนนั่นเอง โอเคป่ะ อันนี้เข้าใจนะครับ พี่จะพูดสั้นๆเลยว่า ให้เอาวางไว้ วางหน้า verb แท้นะครับ เห็นตรงนี้ไหม เออไหนวะ นี่นะครับ จะนำมาวางไว้หน้ากริยาแท้นะครับ น้องขีดเส้นไว้เลยก็ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ She has never been to the south นะครับ น้องละน้องคนไหนครับไม่เคยแปรงฟันนะครับ น้องว่าเซกแปดนะครับ น้องว่าเซกแปดไม่เคยแปรงฟันนะครับ ไม่ทันแล้วครับ ออกไปแล้ว
ใหม่ครับ ใครมีอะไรโยนเข้าว่าสิบแปด
โอเคนะครับ อ่ะทีนี้เราเห็นคำว่า never ไหม never แปลว่าอะไร
Never แปลว่าไม่เคย
ไม่เคยนะครับ อันไหน verb แท้ครับ
Verb แท้ B B
เรารู้ไหมว่า been มาจากอะไร
B
verb to be เออนะครับ ตรงนี้มี has เลยต้องตามด้วย verb ช่องที่สามโอเคป่ะ ฮัลโหล
ครับ
นะครับ อันนี้วางไว้หน้า verb แท้นะสำคัญนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีบางตัวที่สามารถเอาวางไว้หน้าประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้นะครับ เออโอเคปะ
ไปตายไปตายไปตายเลยไปตาย
ออกนะครับ ออกนะครับ
ครับ
อ่ะ กรณีที่จะวางไว้หน้าประโยค ก็จะเป็นอย่างเช่นนะครับ นี่เลยอ่านออกไหม
No.
I tip my hairdresser กับ We all make mistakes sometimes นะครับ เห็นไหมครับ บางตัวสามารถวางไว้หน้าประโยค หน้าประโยค หรือหลังประโยคก็ได้ นะครับ โอเคป่ะ อ่ะ นะ โอเคนะครับ โอเคไหมครับ น้องป่านเซกแปด นะครับ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของตำแหน่งและการใช้ adverb นะครับ ตรงนี้พี่ขอให้น้องๆไปศึกษาเองนะ เพราะว่าพี่พูดในส่วนนี้ไปแล้วตั้งแต่ที่สอนมาตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มต้นนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูชีตเพิ่มเติมแผ่นสุดท้ายนะครับ ชีตเพิ่มเติมแผ่นสุดท้าย
ซูม ชอบซูม ขอติดขอบเลย
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับ
Preposition
อ่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
ใครไม่รู้จัก prefix กับ suffix บ้าง โอเค งั้นพี่จะทบทวนให้นะครับ <coughs> อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตรงนี้กัน คำว่า prefix
ใครไม่รู้จัก prefix suffix บ้าง มาเป็นใครวะ
เรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะ อ่ะกำลังจะพูดครับ prefix นะครับ คือการเพิ่มคำเข้าไป ข้างหน้า เพื่อเพื่อเพื่อเปลี่ยนความหมาย แต่ไม่เปลี่ยนหน้าที่ เข้าใจคำนี้ไหมครับ Prefix คือการเพิ่มคำเข้าไปข้างหน้า เพื่อเปลี่ยนความหมายแต่ไม่เปลี่ยนหน้าที่นะครับ กับ suffix คือการเพิ่มคำเข้าไปข้างหลัง เพื่อเปลี่ยนหน้าที่ แต่ไม่เปลี่ยนความหมาย อะไรมือออกไหม
ออกค่ะ
ออกนะนะครับ พี่ไม่ค่อยชินกับปากกาหัวใหญ่ๆ
พี่ไม่ชอบหัวใหญ่
ช่างเลยครับช่างครับกลับมานะครับกลับมาอะไรเนี่ย ไปเรื่องไหนกันเนี่ย
อยู่ห้องนี้แล้วจะเสื่อม
อะไรพีทข้างหลังเลย
เนี่ยพีเทคแปดนะครับ
พี่
อ่ะ
เข้าประตูหลัง
ชอบข้างหลังชอบข้างหลัง
อ่ะน้องๆดูคำนี้นะคำนี้แปลว่า
เขาเขานับเขา
แปลว่านับนะครับ เป็นเป็นเป็น
ตอบไปด้วยนี่ว่า
เป็นเป็น
เกม
เป็นเป็น
ฟิก
เป็นนะ
เป็น verb ครับอ้าวนับไง เรานับเงินอะไรเงี้ย ก็คือ verb จริงไหม
อืม
อืมถ้าสมมติพี่เติม suffix เข้าไป เช่น
เขา
เขาดาว
countable ละกัน
นับได้
แปลว่า สามารถนับได้
แล้วถ้านับไม่ได้อ่ะ
อันอันเข้า
ถามหน่อยคำนี้เป็นหน้าที่อะไร
แออะไรแออะไร
adjective
adjective
เอออ่ะเราเอาคำเดิมนะครับ เอาคำว่า countable ขึ้นมาข้างบนอ่ะเขียนผิดนะครับ countable ที่เป็น adjective นะครับ แล้วเราเอามาใส่ prefix ข้างหน้า เห็นไหม เห็นแล้วป่ะ พี่เติม prefix เข้าไปข้างหน้านะครับ คำนี้เป็น adjective อยู่แล้ว เติม un เข้าไป เขาบอกว่าเปลี่ยนความหมายแต่ไม่เปลี่ยนหน้าที่ ดังนั้นก็คือ adjective เหมือนเดิม แปลว่าอะไรครับ uncountable ไม่สามารถนับได้นะครับ ไม่สามารถนับได้นะครับอ่ะเห็นไหมครับ ข้างล่างแปลว่านับ อันนี้ยังสามารถนับได้ ก็ความหมายใกล้เคียงกัน เปลี่ยนไปนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด แค่เปลี่ยนหน้าที่ เห็นไหม กับข้างบน หน้าที่ยังเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนความหมายจากนับได้เป็นนับไม่ได้นะครับ เห็นไหมความหมายตรงกันข้ามแล้วนะ เข้าใจไหมครับน้องพีเซกแปดเห็นทำหน้าบ่นๆเคี้ยวๆอะไรอยู่คนเดียวนะครับอืมโอเคป่ะ เรียบร้อยนะครับ
เรื่องความความเข้าใจนี่คือตลอด
ใครจดไม่ทันบ้าง
มีคนสำคัญเขาเลยต้องถาม
อ่ะจดต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ ในชีตแผ่นสุดท้ายนะครับ ที่พี่บอกว่าวิธีสังเกต adjective หรือ adverb นะครับ สามารถสังเกตได้จาก suffix นะครับ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนจดก่อนแป๊บหนึ่งเสร็จนะครับ
ยังครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาอีก เอาเดี๋ยวเอา question word อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะปล่อยพักนะโอเคป่ะ
ปล่อยพักกินข้าว เจ๊
อยากพักกินข้าวเหรอครับ ถ้าน้องขอพักกินข้าวน้องจะขาด preposition ไปเรื่องหนึ่ง
งั้นไม่เอา
เออ นะโอเคป่ะ
แต่ต้องเก็บเกี่ยวไว้ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมนะครับ มันเลยดูเป็นคนดีขึ้นมาทันทีนะครับ
ก็เสียงแปด
ก็เสียงแปด
ก็เสียงแปดนะครับ
นานๆจะมีเรื่องนี้
อ่ะออกแล้วยังครับ
หยอกกันจัง
ออกแล้วนะครับ
อยากกันจัง
แอนแน่ช่างมันเถอะนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ตรงนี้
พี่ต๊อบพูดคนแรกเลยค่ะคำนี้
ว่าครับ คือพี่อยากให้น้องกลับมาในเรื่องนี้ไงโอเคป่ะ
ดีครับทำดีครับ
น้องออกทะเลแล้วกลับมาเถอะนะครับ ช่างมันเถอะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ที่บอกว่าถ้าคำที่ลงท้ายด้วยไอ้ยี่สิบตัวด้านบนเนี่ย จะเป็น adjective นะครับ ลองสังเกต ly ไหมครับ คือที่มันลงท้ายด้วย ly อยู่แล้ว เช่น lovely นะครับอ่านะ เช่น lovely นะครับ กับข้างล่างนะครับ เห็นไหม มี ly ด้วย แต่เป็น ly ที่เกิดจาก adjective แล้วบวก ly อีกทีหนึ่ง ไม่ได้เป็น ly มาอยู่แล้วเหมือนข้างบนนะครับ โอเคไหม อย่างเงี้ย เช่น lovely เป็นต้น คือเป็น adjective อยู่แล้วในตัวเองของมันนะครับ กับอันเนี้ยที่เป็น ly คือเช่น beautifully นะครับ คือเราเอา adjective คำว่า beautiful มาเติม ly โอเคป่ะ โอเคไหมครับ ข้าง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 ซ้ายมือพี่เข้าใจไหม เข้าใจนะครับ เห็นนั่งก้มหน้าก้มตานะครับ โอเคอ่ะน้องๆช่วยเอาปากกาแดงขีดตามที่นะครับ ขีดคำว่า toward ทิ้งทิ้งไปนะครับ toward คำนี้เป็น preposition นะครับ ไม่ใช่ adverb พี่ขอโทษทีนะครับ ขีดค่าทิ้งไปเลยนะครับ และอย่าจดจำว่าพี่เคยสอนนะ พี่ไม่เคยสอนนะครับ ค่าทิ้งไป
ออกสื่อไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คือด้วยความที่สับเพร่าเองแหละนะ เห็น backward นึกว่า toward จะเหมือนกันก็เลยเขียนมาก่อนนะครับรีบ อ่ะโอเคยังครับ โอเคนะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเรามาขึ้นเรื่อง question word กันนะครับ ข้ามไปนะครับ ไปหน้านี้เลย หน้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ question word นะครับ อ่ะโอเค question word คืออะไร คำที่ใช้ถามนู่นถามนี่ครับ ถามสารทุกข์สุขดิบถามวุ่นวายนะครับ อ่ะ เช่นนะครับ ตัวแรกเลยคือ who กับ whom นะครับ น้องๆอาจจะเรียนมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าพี่ก็จะสอนแค่นี้แหละ พี่จะบอกว่านะครับ ว่าฟังนะ ฟังนะ who ใช้กับประธานที่เป็น เอ้ย คนที่เป็นประธานนะครับ กับบุคคลที่เป็นประธาน โอเคไหม whom ใช้กับบุคคลที่เป็น
กรรม
กรรม O L O J นะครับ โอเคไหม แค่นี้นะ จำแค่นี้พอแล้วนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ นี่เลยนะครับ Who were you talking to กับ To whom were you talking อ่ะ เห็นสองประโยคนี้ไหมครับ สองประโยคนี้มันแตกต่างกันแค่ไอเนี่ยกับไอเนี่ย โอเคไหม ไอนี้ด้วยนะครับ ประโยคบนแปลว่า ใครที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ พูดพูดถึงพูดพูดกับเขาอยู่อ่ะ เออ ประมาณนั้น กับอันเนี้ยถึงใครที่คุณกำลังพูดอยู่ อ่ะ สมมุติเหตุการณ์นะครับ ข้างบน สมมุติว่าน้องกำลัง น้องคนหนึ่งอ่ะ สมมติน้องใครดี น้องปัดนะครับ
วาดวาดวาดสิบแปด
น้องปัดกำลังหันหลังไปคุยกับน้องวาดอยู่ แล้วพี่ถาม แล้วพี่ไม่รู้จักน้องวาดมาก่อน พี่ถามน้องปัดว่าน้องปัดกำลังคุยกับใคร
โอ้ตาย
เอ๊ะ
แปด
เมื่อกี้พี่ได้ยินว่านางงามจักรยานนะครับ อ่ะกลับมาเถอะนะครับ ช่างมันนะครับ อ่ะ ส่วนประโยคล่างนะครับ ถึงใครที่คุณกำลังคุยอยู่ เห็นไหม มันถามแตกต่างกันนะครับ ถ้าพี่เอา preposition คำว่า to มาไว้ข้างหน้า เห็นไหม ถึงใครแสดงว่าพี่ถามหาถึงคนที่ถูกพูดด้วยอยู่ กับอันเนี้ย พี่ถามถึงแค่ใครที่น้องปัดกำลังคุยด้วย กับอันเนี้ย ถึงใครที่น้องปัดกำลังคุยอยู่ เข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจ
ใช่
<coughs> อ่ะ ตอนแรกพี่บอก who เป็นประธาน กับอันเนี้ยเป็นกรรมนะครับ อันเนี้ยคือใครที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ ใครพี่ถามว่าใครที่เป็นประธานเฉยๆนะ
ระดับไวเบเตอร์
กับอันเนี้ย object ที่เป็นกรรม
ไวเบเตอร์
ใครที่ถูกน้องปัดคุยด้วยอยู่ ใครที่ถูกน้องปัดคุยด้วยอยู่ ถ้าแปลแบบนี้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
ใครที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่กับใครที่ถูกคุณคุยด้วยอยู่
อ๋อ
เข้าใจความเหมือนกันนะ
โอเคไหม
ไหม
เข้าใจแล้วครับ
เออ นะ โอเคนะ
ไม่ใช่คือหมายความว่าอันนี้มันเป็นกรรมไง
เออ
เออ
น้องพีชเซแปดไม่เข้าใจครับ
เออพี่น้องพีเตะไปไม่เข้าใจแล้ว แต่พี่วีงงแล้วงง
อ่ะ ต่อนะครับ ต่อมาเป็น whose whose ถามหาอะไร ของใครจริงไหม ถามหาของใครนะครับ ดูตามชีทได้เลยนะ ขีดขีดแล้วก็ขีดขีดไปนะครับ เช่นพี่จะบอกว่า